อะไรเอาเจลลดไข้อะไรมาแปะ
นี่เป็น
พร็อพเขา
พวงมหาเสน่ห์ค่ะ
เฮ้ยหรือเขาต้องทรง
หรอ
มันเป็นทรงเป็นสัตว์อับดุลเอ๋ย
ทรง
เออ
อ๋อ
นี่แล้วเล่นต่อหน้าตลกชั้นครูเลยนะ
อ่
ใช่
ต้
า
เออ
นตำรับอับดุลเอ้ยเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลย
อืม นี่
แต่กดดัน
เธอจะว่าไม่เคยเห็นมุกอับดุลเอ้ยมาก่อน
เราอยากจะมาพิสูจน์เพราะต้องอาศัยเขา
อ๋อ
เออ
อ่ะโชว์เลย
ขออุปกรณ์ก่อน
ได้สิฮะคุณ
อุปกรณ์ไป
อุปกรณ์ค่ะ
อุปกรณ์มา
อ้าวไม่ธรรมดา
นี่
ไม่ธรรมดา
แฟนหนูมาส่งเองเลย
อ๋
โอ้ย
อืมนี่ให้อับดุลมาเข้าล่างเขาก่อน
อ อ๋อโอเค
อ๋อ
ใช่ โอมอาริกาโมอามิกาโมอาริกาโม
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อ่ะหลับแล้วหลับแล้ว
เราปิดหน้าเขาก่อน
ไวมากอีนี่
ฮะ
เนี่ยเขาก็หลับแล้ว
ฮะ
เขาหลับแล้วเขาไม่ใช่ตายใช่ไหม
ช่วยกัน โอ้ย
แน่
ไม่ได้ไม่ได้ปิดหน้าคนเดียว
ไม่ได้
คนนี้คน
ให้เกียรติด้วยฮะให้เกียรติด้วย
ให้เกียรติด้วยกันนะ
ให้เกียรติผู้ตายด้วย
เออ อับดุลนะ
อ่ะ
เออ
เช็คกันนะฮะหัวนะฮะอ่ะ
หัวเช็คลงมาเช็คลงมาเช็คอ้า
อะอะไรอะ เช็คไง ว่า อับดุลเนี่ย เขานอนตรงไหนอยู่อยู่ตรงไหน
เนี่ย เขา
นุ้ย
ฮะ
เขาหลับแล้ว
ตรงนั้นไม่ใช่อับดุลตรงนั้นนะอับครับ ยังเขียนไม่เสร็จครับ
หลับแล้ว
แต่ขอโทษนะขนลุกทั้งตัว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เช็คยังไงไม่มีขยับตัวเลย
อ๋อ
มีมนต์ขลังเหลือเกินฮะคุณ
ค่ะ
อับดุลมายัง มาแล้ว
ฮะ
อุ๊ยไม่น่าเชื่อตายขนลุก
ถ้าอับดุลจะมาอย่างเงี้ยอีนี่เอากลับไปเลยก็ได้นะ
อับดุลหญิงรู้จักรู้จัก
เออ
ชายรู้จัก
เออ
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเป็นไงไม่สวยเลย
อ้าวอีอับดุล
อับดุลพูดอับดุลพูด อับดุลเอ้ย รู้ไหมใครเป็นแฟนคุณแบงค์รู้ดิว
เออิ
เออ
ถามที่ใคร
อับดุลบอกว่าผู้ชายคนนี้ เขาเป็นนักร้องเป็นก๊อปปี้โชว์อะไรอย่างนี้ทำงานกลางคืน
ใช่ อืม
แน่นอนไม่ชอบพวกแต่งตัวเป็นหางเครื่องอะไรอย่างนี้แน่นอน
เอาเหรอหางเครื่องไม่หรอ
เออ
ไม่ชอบเขาต้องชอบคนแต่งตัว มันบ้านธรรมดาธรรมดา
อ๋อ
ออยค่ะ อับดุลเอ้ย ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วมึงอะลุกได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วไปเออ
โอ้
โอ้
อับดุลไปแล้ว
น่าสงสาร ชีวิตมันไม่มีค่าอะไรเลยเลย เรียกมันออกมาเอาผ้าดำคลุมจบเลย
แล้ว แล้วมันก็เปลืองตัวมากเลยเมื่อกี้เนี้ยเออ
อ๋อ